คนเยอะทุกวันนะเขานี่นะ
เยอะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยววัดพระใหญ่นะคะ ในเขตพื้นที่พัทยาค่ะ คนเยอะมากๆค่ะทุกคน วันนี้คนเยอะเยอะมากๆ เยอะจริง ๆ นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราค่อยไปไอ้นี่กันนะ ไปชมบรรยากาศสวยๆกันข้างใน แต่ตอนนี้เราชมบรรยากาศข้างนอกไปก่อนบรรยากาศสบายๆ คนก็เยอะค่ะทุกคน เยอะมากๆ คนเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ โอ้ย อากาศร้อนนะคะ วันนี้นะ อากาศร้อนมากๆ ร้อนมากๆเลยฮะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน ข้างบนก็จะเป็นคนเข้ามาไหว้พระบนเขา เต็มเลยค่ะ สวมเสื้อผ้าที่ไอ้นี่นะคะ รัดกุมนะคะ ถ้าใครใส่กางเกงขาสั้นก็ต้องมาเปลี่ยนกระโปรงนะคะ เป็นเสื้อผ้ารัดกุมค่ะ คนเยอะมากๆ เยอะจริงๆ เดี๋ยวข้างบนนะคะ เราค่อยไอ้นี่ เขามีร่มให้นะคะทุกคน สามารถยืมร่มเข้าไปได้นะ เดี๋ยวเราร่มไปดีกว่า เพราะว่ามันร้อนมาก โอเค มีร่ม ยืมร่มวัด ไปค่ะ โอ้ย คนก็เยอะนะคะทุกคน คนเยอะ ชาวต่างชาติก็เยอะ สวมเสื้อผ้าที่รัดกุมนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ถ้าเป็นใส่ขาสั้นมาก็ หรือกระโปรงสั้นก็มีผ้าถุงนะคะ มีผ้าถุง มาเที่ยววัดกันนะบรรยากาศดีๆนะคะ มานั่งคุยกัน บรรยากาศดีๆ อากาศดีค่ะ วัดบนเขานะคะเฮ้ย ทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวเราไปนั่งฝั่งโน้นกันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่สักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ บนเขาคืออากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากๆเลยโอ้ยอากาศร้อนค่ะทุกคน ขอหญิงนั่งก่อน หญิงไม่ไหวเนื่องจากอากาศร้อนมากๆนะคะ ช่วงนี้นะเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าเกิดมาเที่ยวบริเวณรอบนอกแบบนี้ก็สมควรที่กางร่มนะคะ แล้วก็สวมแว่นตานะคะ สวมแว่นตากันแดดนะคะป้องกันได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่างบัวค่ะ อ่างบัวก็จะมีรอบวัดเลยนะคะ แล้วก็สวยงาม มากๆนะคะ เป็นบัวนะคะ สวยงามค่ะ สามารถเลี้ยงในกระถางได้นะ บัวแบบเนี้ยสวยสวยจริงๆค่ะ นะบรรยากาศดีมากๆ ร่มรื่นนะคะ ในเขตบริเวณวัด เนื่องจากอากาศร้อนพอเราอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็มีลมก็ทำให้อุณหภูมิในร่างกายนะคะ ดีขึ้นนะคะ ปรับสภาพค่ะ เสียงนกนะคะทุกคน เสียงนกในวัดค่ะ บนเขานะคะก็จะมีนกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนนะ เยอะนะคะเขาก็จะมาส่งเสียงร้องเป็นช่วงๆนะคะ บรรยากาศดีดีค่ะ ต้นไม้ไหวนะ แล้วก็มีลมพัดแล้วตอนนี้อากาศดีแล้วนะคะ นะ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆนะคะ จะสวยมากๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้างล่างค่ะเป็นเขตบริเวณวัดเรานี่แหละแต่อยู่ข้างล่างนะคะ
เนี่ยค่ะก็จะมีดอกบัวเยอะแยะมากมายนะคะ ดอกบัว
อยู่ บริเวณนี้ก็จะเป็น
ส่วนตัวก็ชอบนะคะกระถางดอกบัวสวยๆแบบนี้เนาะ เวลาปลูกมันก็สวยงามอย่างที่เห็นเลยค่ะ
เขาเรียกว่า กำแพงระฆังนะคะ ก็จะมีระฆัง ลายล้อมสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีระฆังเยอะมากๆเลยนะ เราสามารถมาตีระฆังขอพรได้นะคะ ตรงนี้นะ จะตีหรือไม่ตีก็ได้ค่ะ บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะ สวยงามค่ะ มีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยววัดขอพรสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปนะคะ กับบรรยากาศสวยๆนะคะ ในเขตพื้นที่ของวัดพระใหญ่นะคะ เมืองพัทยาเรานั่นเอง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ